สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ
อิด
อิด'EAT นทค่ะ
ฟิล์มค่ะ
วันนี้เราจะพาทุกคนนะคะ ไปเที่ยวคาเฟ่ในสวนย่านพระรามสอง
Natura Garden นะคะ
โอ้ภาษาอังกฤษดีมาก
ฉันก็นั่งนึกอยู่ว่า เอ๊ะเฮ้ยจะพูดหรือเปล่าวะ เพราะว่าก่อนหน้านี้เคยคิดว่าเป็นชื่อนาตูรุนาตูระอะไรก็ไม่รู้
นาตูรุ เป็นญี่ปุ่น
เป็นญี่ปุ่นหรือเปล่าอ๋อ
เป็นญี่ปุ่น
จริงๆไม่ใช่เขาชื่อ Natura Garden
ไปไปกันเลย ตอนนี้เราก็ถึงที่ร้านแล้ว ทุกคนน้องหมา สามสองหนึ่งตอนนี้เราก็เข้ามาถึงในร้านแล้วนะคะ
การเดินทางเราต้องศึกษามาก่อนนะว่ายังไง
ใช่
เพราะว่าที่นี่มาก็วืดไง เราไม่รู้ว่า อ๋อ ที่จอดรถอะก็คืออยู่ฝั่งตรงข้ามกับซอยที่จะเข้ามา ให้จอดรถตรงฝั่งตรงข้าม แล้วเขาจะมีรถรับส่งพาเข้ามาพาเข้ามาอีกทีนึงอะไรอย่างเงี้ย
รถใช่
ต้องศึกษาเส้นทางด้วยนะ เพราะว่าเส้นทางมันจะ เราก็ต้องไปดูรีวิวหรือว่าหาข้อมูลมานิดนึงว่าแบบว่า
ไปดูรีวิวในเพจเราก็ได้นะคะทุกคน
อ้ายโลดดี พูดดี พูดดีอะ อ๋อ ดูดน้ำหน่อย เวลาเราสั่งอาหารเนี่ย สั่งอาหารยังไง
วิธีสั่งอาหารของร้านนี้ก็คือเราต้องหาโต๊ะก่อน เราสามารถไปเดินเลือกโต๊ะได้เลยเสร็จแล้วเราก็เดินมาสั่งที่เคาน์เตอร์ว่าเราจะกินอะไรอื
อื ม อื
ม
มอุ๊ยหน้าฉันแอบวีเหมือนกันว่ะ
อือฮึ ก็ต้องวีแล้วล่ะค่ะจังหวะนี้
อืม ใช่ อย่า insert ภาพเก่าฉันนะ เฮ้ย ฉันภูมิใจหน้าตัวเองว่ะ
และตอนนี้อาหารที่เราสั่งก็มาถึงแล้ว
ซึ่งบางอย่างก็แอบยมไปด้วยนิดหน่อยนะคะ อันนี้คืออะไรคะ ช่วยแนะนำนิดนึง
เอ่อ คืออะไรอ่ะหมี่กรอบส้มซ่าหรืออะไรสักอย่างจำชื่อเมนูไม่ได้ ความรู้สึกเหมือนผัดไทยแต่เป็นหมี่กรอบ
หืออ๋อ
มันมีเต้าหู้เห็นปะมีถั่วงอกมีกุ้งความรู้สึกเหมือนผัดไทยอ่ะใช่ปะ
อ๋อ อืม อาๆๆๆ
แต่เป็นหมี่กรอบแต่อันนี้ไม่เคยกินเหมือนกัน
อา นี่ก็ไม่เคยกินค่ะดิฉัน
แล้วเขากินยังไง
ใช้ช้อนใช้ส้อม
คลุกๆไงเธอ อา มันก็มีความยุ่ย เออ เนื้อมีความยุ่ย อา มัน อืม มีซาวด์ประกอบด้วย
วันหลังแนะนำมาใส่หมวกกันน็อกมาด้วย
ใช่ค่ะ เพื่อความปลอดภัยนะคะ อะ อะ เธอคลุกๆนะคะ มันจะมีความคลุก
คุกเหรอ
ก็ผัดไทยไง ให้ ให้ความรู้สึกเหมือนผัดไทยใช่ไหมล่ะ ผัดไทยก็มันจะต้องคลุกส่วนผสมไง อืม
อันนี้กำลังแยกอยู่ว่ามันไม่ใช่รสชาติหมี่กรอบปกติ
อือฮึ
เหมือนเขาปรุงอะไรมาสักอย่างแล้วแหละ
คือมันเป็นน้ำซอสเฉพาะของเขาแหละ
แต่ประเด็นตอนนี้คือ <laughs> เรากินกุ้งไม่ได้ <laughs> ก็ประมาณนี้สำหรับเมนูนี้อันนี้เป็นชีสเค้กตะลิงปิง
อา อา ฉีกแนวไปเลยจ้ะ
แล้วก็มากับนี่จ้าอันนี้เราสั่งมาด้วย เห็นว่าตะลิงปิงเด็ดเราก็เลยสั่งตะลิงปิงโซดา หรือว่าโซดาตะลิงปิง
ปาร์กิ้ง
ก็มันโซดาไง
ตะลิงปิง ชื่อเขาชื่อเขา
ชิมเลยแล้วกัน
ชอบ มีความเก๋โดยการติดทองคำเปลว
ทองคำเปลว
ฉันรู้สึกเหมือนได้กินของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลยจ้ะ
อืม แยกไม่ออกว่าอะไรคือรสชาติตะลิงปิง <laughs> มันเป็นเหมือนตะลิงปิงเชื่อมปะ
อ่าอ่าอ่าใช่ใช่
เออเพราะมันเป็นแบบตะลิงปิงเชื่อมมันก็ออกหวานไปแล้ว แล้วก็ตัวชีสเค้กไม่ได้แน่น เหมือนกินวิปครีมอะความรู้สึกอะ
อ่าตัวมันมันจะเบาๆบางๆนิดนึงคือเบามากอะเบาจริง
มันจะเบาๆอะ แต่อร่อยนะ
อืมกินโชว์เลยอืม
อร่อยชอบ คือแบบช่วงนี้ชอบชีสเค้กมาก ชีสเค้กอะไรมาอร่อยหมดตอนนี้
อืมแต่ถามว่าว้าวไหมสำหรับเราเราว่ามันไม่ได้ว้าวมากเพราะว่าเนื้อครีมมันมันมันไม่แน่นส่วนตัวซอสที่ราดมาข้างบนเนี่ย เราว่ามัน
แยกรสชาติไม่ได้
เราไม่รู้ว่ามันคือตะลิงปิงอ่ะ อืม
ความรู้สึกเหมือนมะยมเชื่อม
เออเออเออ feel นั้น
เด็กสมัยนี้จะกินมะยมเชื่อมไหมวะ
feel นั้น
ขนมไทย ฟิล์มบอกว่ามัน
มันเป็น signature ของที่นี่เขาบอกว่าเฮ้ยต้องหิ้วกลับบ้านนะอะไรอย่างนี้อ่ะไส้ข้างในมันนะเป็นเอ่อมันม่วงอ่ามันม่วงเอ้ยไม่ใช่สิ
อร่อย อืม มันม่วงมะพร้าว
เออมันม่วงมะพร้าวจริงๆด้วยเออมันม่วงมะพร้าวเขาบอกว่าเนี่ยนะต้องซื้อกลับอร่อยไหมนะ อืมมันหอมกะทินะ
อืม
อืมใช่ใช่มันหอมกะทิแล้วตัวแป้งมันคือแบบมีความเค็มๆนิดๆอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วตัดกับความหวานของตัวเนื้อไส้อืมโอเคนะอันนี้โอเค
ชิมบ้าง ไม่หวานมาก
ไม่หวานมากมันเหมาะสำหรับคนที่รักสุขภาพแล้วก็คนสวยอย่างฉัน
จ้ะ
อืมอืมใช้ได้ใช้ได้
อร่อย อร่อย อร่อย
ถือว่าโอเคต่อไปนะอันนี้เป็นข้าวต้มมัดเรามาชิมรสชาติกันดีกว่าค่ะอ้าวเธอไม่ชิมใช่ไหมเธอเปิดโอกาสฉันคนเดียวใช่ไหมโอเคได้ I love ขนมไทยจ้ะ อืม มันก็คือข้าวต้มมัดอะอืมไม่หวานมากแล้วมันก็นุ่มๆไม่ถูกจริตกับคุณใช่ไหม
ปกติข้าวต้มมัดมันใส่กะทิป่ะ ส่วนตัวเราชอบแบบมีกะทิ
เพราะมันมันไม่
มันมัน
มันไม่มันอะเยอะมั้งเออใช่
แล้วแต่คนชอบละกันแบบเออก็ลองมากินกันดูนะ
อันไหนเด็ดสุดฉันชอบอันนี้เพราะว่าฉันกินหมดเลย <laughs> ใช่
จริงเหรอ
I love I love อันนี้
อ่ะ เราชอบอันนี้
อืมอืม
เดี๋ยวจะกินให้หมด
แต่ไม่ใช่ว่าอาหารหรือเมนูอย่างอื่นที่เราไม่ได้สั่งมาแล้วมันจะไม่ดีนะพอดีว่า
มีตังค์แค่นี้
ฝากไว้แล้วกันนะคะสำหรับร้านนี้
เดี๋ยวเราไปเดินเล่นถ่ายรูปเล่นกันนะคะ ไงก็ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ
ค่ะ
ก็อย่าลืม
กดไลค์
กดแชร์
กด subscribe
เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราเลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมไปติดตามเพจแล้วก็ ไอ จี ส่วนตัวของเราสองคนด้วยนะคะ
โอ้ยอายจังเลยไอจีส่วนตัว <laughs>
แล้วก็สำหรับใครนะคะ อยากให้เราไปกินไปเที่ยวอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกไว้ใต้คลิปนะคะ
แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
แม่มีสวัสดีด้วยฉัน
อิด'EAT